เป่าแล้วเป่าแล้ว เป่าเลยค่ะ
เป่าเค้กไหมนะเป่าเค้กไหม อ่ะเป่า มือหนักไหม โอ้สตรอเบอรี่ เฮ้ยได้
ขาเป่าลูกอันนะขาเป่า เป่าก่อนลูกเป่า ปูดเดี๋ยวจะไม่มีลมปูด
เค้กของใคร เค้กของใครเอาสตรอเบอรี่ใครเนี่ย ไม่ทันได้ถ่ายรูปสวยเลยเละก่อน
อ้ำแล้ว
นี่ใครสตรอเบอรี่ใคร
ของไทยด่า วาย
เป่าเทียนไหมเป่าเทียนไหม
อันนี้อะไร ไม่ใช่ฮอต
ม้าไง
อ๋อฮอตม้านี่ล่ะ
อ่ะเป่าเทียนแล้วเป่า
พูดแรงๆลูกพูดแรงๆ อันนี้คือพูดของเขา